เราไปดูสถานการณ์ที่เยอรมันหน่อยท่านผู้ชมณขณะนี้นะครับมีรายงานว่าใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยนะครับมากขึ้นกว่า 60,000 คนท่านผู้ชมนะฮะเขาบอกว่าสถาบันสาธารณสุขเนี่ยครับโฮบาคอกของเยอรมันเนี่ยรายงานว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่วันเดียวนะท่านผู้ชมนะ 65,371 คนและก็เสียชีวิตเนี่ย264 คนเสียชีวิตสะสมตั้งแต่มีโควิด -19 มาสำหรับประเทศเยอรมันเนี่ย 98,538 คนแล้วก็ยังเตือนอีกด้วยว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อจริงเนี่ยอาจจะมากกว่าที่รายงานมากกว่าที่รายงานอย่างเป็นทางการ 2-3 เท่านั่นหมายความว่าติดเชื้อ 65,000 คน 2-3 เท่าก็ต้องมี 190,000 ถึง 240,000 ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะและเขายังเผยอีกว่าเราจะมีคริสต์มาสที่แย่มากหากยังไม่บังคับใช้มาตรการควบคุมโดยเร็วก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมบรรดาผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยนะจำกัดการพบปะของประชาชนปิดสถานบันเทิงและก็ใช้มาตรการ 2G นะฮะคืออนุญาตเฉพาะคนที่ฉีดวัคซีนหรือหายป่วยจากโควิด -19 ให้ใช้บริการร้านอาหารหรือโรงแรมได้แต่รัฐบาลเนี่ยยังไม่พิจารณาส่วนนายกรัฐมนตรีของเยอรมันเนี่ยเขาเตรียมประชุมกับมุขมนตรีทั้ง 16 รัฐก็คิดว่าประมาณคร่าวๆมุขมนตรีนี่น่าจะเป็นผู้ว่าการรัฐอะไรประมาณนี้เลยท่านผู้ชมนะเพื่อพิจารณาประกาศมาตรการสกัดการแพร่ระบาดของโควิด -19 เพื่อหลีกเลี่ยงมาตรการที่มันลักลั่นนะฮะซึ่งประกาศใช้โดยรัฐบาลท้องถิ่นโดยจะยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยที่ให้อำนาจรัฐบาลท้องถิ่นออกกฎคุมเข้มของตัวเองในวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้เขาบอกว่าการระบาดล่าสุดเนี่ยส่งผลให้โรงพยาบาลในเยอรมันเนี่ยนะครับกำลังตึงตัวเลยท่านผู้ชมนะก็หมายความว่าตึงตัวในที่นี้หมายความว่า มันน่าจะคนเยอะแล้วก็น่าจะเริ่มไม่พอเนื่องจากตัวเลขผู้ป่วยเพิ่มขึ้นและขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ที่มีประสบการณ์เพราะการทำงานต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานเนี่ยและค่าตอบแทนที่มันน้อยในช่วงโควิด -19 เนี่ยทำให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยพากันลาออกขณะนี้เยอรมันก็เจอกับสถานการณ์ของโควิด -19 และก็ยังขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์อีกโอ้แย่นะท่านผู้ชมนะถ้ามันเป็นอย่างนี้นะฮะขณะนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดมีความรุนแรงสูงนะครับนะจำเป็นที่จะต้องมีมาตรการอย่างเร่งด่วนและตอบสนองอย่างต่อเนื่องโดยบอกว่าหลังจากการประชุมฉุกเฉินเนี่ยกับนายกรัฐมนตรีนะท่านผู้ชมนะกับผู้ว่าการรัฐทั้ง 16 รัฐพบว่าทุกฝ่ายเนี่ยต่างเห็นพ้องต้องการให้มีการประกาศมาตรการเข้มงวดเพื่อควบคุมจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ให้ลดลงหลังจากจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่พุ่งสูงจนน่าวิตกเขาบอกภายใต้มาตรการใหม่เนี่ยที่เขาจะออกกฎมาเนี่ยคนทำงานจะต้องแสดงเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนแสดงหลักฐานว่าเพิ่งหายป่วยจากการติดเชื้อหรือแสดงผลการตรวจว่าปลอดโควิดหากจะเข้าไปในสถานที่ทำงานก็ดีร้านอาหารก็ดีสถานที่สาธารณะ หรือจะใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะโดยจะบังคับใช้ในพื้นที่ที่มีตัวเลขผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลมากกว่า3ต่อ1โดยจะบังคับใช้ในพื้นที่ที่มีตัวเลขผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลมากกว่า3ต่อ1แสนคนนะฮะในรอบ7วันที่ผ่านมาโดยสภาสูงสุดของเยอรมันเนี่ยจะรับรองมาตรการใหม่ภายในวันที่19นะก็คือวันนี้แหละท่านผู้ชมนะฮะก็ดูแล้วน่าห่วงนะสถานการณ์โควิด-19 ในเยอรมันนะครับเราดูประเทศเขาเรากลับมาดูประเทศเราบ้างท่านผู้ชมนะฮะณขณะนี้เนี่ยบ้านเราก็ตัวเลขลดลงใช่ไหมท่านผู้ชมก็อย่าเผลอไปนะอย่าเผลอไปแบบจะแบบกาดตกมั้งเฮ้ยไอ้หยวนหยวนหน่อยวะอะไรอย่างเงี้ยอย่านะท่านผู้ชมนะเพราะว่าเชื้อมันก็ไม่ดูหรอกว่าเราหยวนไม่หยวนขนาดเราป้องกันแบบมาตรการแบบเป๊ะนะกับตัวเองก็เป๊ะเรายังติดได้เลยเพราะฉะนั้นก็ทำอย่างไรเคยวิตกอย่างไรวิตกไปก่อนนะผมไม่ได้ว่าท่านผู้ชมนะการวิตกการคิดในความหมายของผมมันคือหมายความว่าให้ผู้ชมเนี่ยให้ท่านผู้ชมกาดอย่าตกให้คิดไปก่อนว่าเชื้อมันน่ากลัวแล้วมีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะติดเพราะฉะนั้นถ้ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะติดเราก็ต้องป้องกันตัวเองให้มันมากขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นนะฮะขอบคุณครับ